ความเดิมตอนที่แล้ว BR ที่ไม่พอใจเทอร่าจึงออกมาเดินแก้เซ็งในเมืองก็พบเข้ากับเด็กหญิงน่ารักนามเอพิล
สำหรับคุณหมีฮีโร่ผู้น่ารัก
ระหว่างนั้นเองไฟในเมืองก็ดับลงเรื่องไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกันเหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไปขอฉันขอให้เธอที่จำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจเราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องเพื่อในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ กันตรงนี้ Adventure Adventure Energy Hero.
ตอนการโจมตีของ XCILE
ไปแล้วทางนี้แล้ว
ตอนนี้ผมพอจะเข้าใจลำดับโมเลกุลของออสมิกแล้วล่ะครับ ตรงจุด
ว่าไงนะมีคนไปยุ่งกับท่อส่งพลังงานเหรอแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ฮะงั้นเหรอ แย่จริง เดี๋ยวฉันจะรีบส่งคนไปดูเดี๋ยวนี้แหละ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มีคนไปยุ่งกับท่อส่งพลังงานเนี่ยตอนนี้ไฟดับทั้งเมืองเลย
ฮะแบบนี้ก็แย่เลยสิครับ แล้วทำไมไฟในศูนย์วิจัยถึงไม่ดับล่ะครับ
งานวิจัยที่นี่สำคัญมากนะและจะเสี่ยงให้เกิดความเสียหายจากไฟดับไม่ได้เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยมีการสำรองไฟไว้จำนวนมากเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะถ้างั้นผมว่าเราออกไปช่วยชาวเมืองข้างนอกกันดีกว่านะครับ
ข้างนอกมันอันตรายมากปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ ดูเหมือนไฟสำรองที่บ้านของพวกเธอยังใช้การได้อยู่นะ
แล้วที่อื่นใช่ไม่ได้เหรอ
ใช่ตอนนี้เมืองเรามีปัญหากับท่อส่งพลังงานฉันอยากให้เธอสองคนช่วยไปตรวจดูให้หน่อยนะ
นี่ท่านคะตอนเนี้ยมันนอกเวลาของพวกเราแล้วนะ
นั่นสิตอนทำสัญญาจ้างไม่ได้บอกว่าจะให้ทำล่วงเวลานี่แต่
ไว้พรุ่งนี้จะไปดูให้กันแล้วกันตอนนี้ฉันมาสหน้าอยู่
ไม่เอาหน้าพวกเธอชาวเมืองกำลังเดือดร้อนมากนะ ขาเนี่ยทิ้งไว้ไม่ได้เย็นแล้วมันจะไม่อร่อยอ่ะดิงำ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 เอาอย่างนี้ฉันจะจ่ายค่าล่วงเวลาให้ก็ได้
ฉันขอ 30% ของเงินเดือนตกลงนะ
ตกลงเยี่ยม
ทำไมต้องยอมสองคนนั้นขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
มันจำเป็น คนเก่งๆแบบนี้มีไม่มาก ถ้าไม่มีพวกเขา เราก็จะไม่มีคนคอยปกป้องเมืองจาก XCILE อะไรที่ยอมได้ก็ต้องยอมไปก่อนนั่นแหละ
แต่อย่างเงี้ยมันขูดรีดกันนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อชาวเมือง ฉันจะเอาเงินส่วนตัวจะให้สองคนนั่นเอง เธอทำงานต่อเถอะนะ เดี๋ยวฉันขอไปจัดการเรื่องเงินให้สองคนนั้นก่อน
ครับ เฮ้ย ทำไมนะคุณเมาเทนต้องมีลูกน้องแย่ๆอย่างสองคนนั้นด้วยอะ เมื่อกี้มันตัวอะไรอะ
น่าจะเป็นพวกออสนะ
เฮ้ยจะอะไรก็ช่างเถอะเรารีบหนีไปจากที่นี่ดีกว่า
ทางนั้นมันอยู่ทางนั้นอะ
ทางนั้นเหรอ
เราตามไปดูกันดีกว่า
มาอีกแล้วเหรอ ไหนไหน
อ๋อนั่นบีอาร์
นี่มันลุมกันเห็น
เรารีบไปช่วยบีอาร์กันเถอะ อยาก บีอาร์ระวัง
มาจัดให้สักเปรี้ย
เฮ้ย ฮะเฮ้ย
ฮะ
ทุกคน
เฮ้ยโอ้ย
ก็จี
เฮ้ยปล่อยก็จีนะปล่อยเฮ้ยอ้าวไม่ได้โดนจับหรอกเหรอ อย่าปล่อยก็จีนะอย่าปล่อยก็จีตกนะ
ฉันจะตามไปช่วยกอจินายรออยู่ตรงนี้นะ
กอจิ โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยแย่แล้วกอจิแย่แล้ว กอจิยิงพลังเลยอะแฮร์รี่ เอาละกอจิขอยืมพลังแห่งแสงแดด Solar Burning ย่า ย่า โอ้ย โอ้ยล่วงแล้ว โอ้ โอ้ยทำอะไรนะแพรรี่ จับเสาไว้ เฮ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วจี
วับ สักเรื่อง ฮะไปเอาเฮ้ย เฮ้ย เจ้า อะไรเนี่ย
บีอาร์มีคนอยู่บนตึก
ฮะ เฮ้ยไม่ให้หนีไปได้หรอก เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้อง อาจารย์ไป
เฮ้ย หาว้าวตกอีกแล้วว้าว โอ้ย โอ้ย ระวังโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู
เป้าหมายอยู่ที่ 10 นาฬิกา
รับทราบ
ระวังนะ
มาวินแพรรี่
ไม่เป็นไรใช่ไหมก็จิ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวนะ
ได้ละ
อย่าทำคุณหมีนะ
นี่แน่เอาใจโอ้โหไม่ได้
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ โอ้ยนี่นะ ยา อ้ามโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ก็จิเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็จิไม่เป็นไรแต่
แต่อะไรเหรอ
เด็กผู้หญิงคนเมื่อตะเกียถูกจับตัวไปแล้ว
ว่าไงนะ
เป็นความผิดของกอจิเองที่ช่วยเด็กคนนั้นไว้ไม่ได้
ไม่ใช่ความผิดของกอจิหรอกอย่าคิดมากเลยนะ
เราต้องรีบแจ้งคุณเมาเทนด่วนเลยหน่อยเจ้าพวกเอ็กไซ
ว่าแต่เจ้าพวกนั้นจะจับเด็กคนนั้นไปทำไมอะ
เหมือนพวกเอ็กไซพยายามจะมาเอาตัวเด็กคนนั้นไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
หรือว่าเด็กคนนั้นจะเกี่ยวข้องกับคนสำคัญในเมืองนี้ อาจจะจับไปเพื่อต่อรองอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะใช่ฝีมือของพวกเอ็กไซหรือเปล่า
จะเหลือเหรอถ้าไม่ใช่พวกมันแล้วคิดว่าจะเป็นใครล่ะ
หวนไม่เลิกเจอคราวหน้าฉันจะอัดให้เละเลยคอยดู
แล้ว
พวกฉันไม่ได้มีเวลาว่างมาตอบคำถามพวกเธอหรอกนะเอาเป็นว่าตอนนี้ท่อส่งพลังงานทั่วเมืองได้รับความเสียหายหลายจุดจบนะ งั้นพวกเราไปช่วยด้วยดีไหมหลายคนหลายแรงจะได้เสร็จเร็วๆ
จะไปช่วยหรือจะไปเป็นตัวถ่วงอย่ามายุ่งดีกว่านะ
ฝากบอกคุณเมาเทนเรื่องเด็กที่ถูกจับด้วยนะ
ท่อส่งพลังงานถูกทำลายทั้งเมืองเลยงั้นเหรอ
โอ้ย
เอ้ยกาเจ
เอา
เอ้า โอ้
หมดแรงแล้ว
สงสัยจะหมดแรงนะ
เอา
งั้นพวกเรากลับกันเถอะก็จิจะได้พักผ่อน
ก็จีเห็นด้วยฝุดๆเลยว่าแต่หาอะไรกินด้วยก็ดีนะหิว
มา
อ๋อป้า
ดีๆ
เฮ้ย
GODJI Secret ปริศนาพลังงาน
รู้หรือไม่มีการปรับสีน้ำมันเพราะเหตุใด A เพื่อแบ่งประเภทน้ำมัน B เพื่อป้องกันการปลอมปนน้ำมัน C ถูกทุกข้อ เริ่มนับเวลาถอยหลัง หมดเวลาคำตอบคือถูกทุกข้อนั่นเองครับ นอกจากจะผ่านกลวิธีมากมายกว่าจะได้น้ำมันดิบมาเรายังต้องปรับสีน้ำมันให้แตกต่างเพื่อป้องกันการปลอมปนและแบ่งประเภทของน้ำมันด้วยนะครับโดยปัจจุบันมีสีน้ำมัน6สีไม่ว่าจะสีไหนเราทุกคนก็ต้องช่วยกันประหยัดและใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่ากันด้วยนะ
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับ ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้ว แค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์ จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามา และคำถามวันนี้ก็คือ น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว B5 มีสีอะไร 1. สีแดง 2. สีดำ 3. สีขาว เพื่อนๆ รีบตอบเข้ามานะครับ มี gift set จาก GODJI รอมอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ